โดยเฉพาะอัยการเนี่ยได้ตั้งทีมบริหารทีมจัดการขึ้นมา5ท่าน เท่าที่ผมทราบนะครับ มีคำสั่งจากอัยการสูงสุด ตั้งทีมคณะทำงานผมถามจากอัยการที่ผมรู้จัก เขาบอกว่ามีการตั้งขึ้นมา5ท่านมีอัยการผู้เชี่ยวชาญอาวุโสมาจากภาคมาช่วยอยู่3คน ทุกท่านครับ ถ้าเขาทำเล่นๆเนี่ย เขาไม่ต้องทำไม่ต้องตั้งคณะหรอกถ้าเขาคิดว่าเขาจะมาสู้คดีเพื่อให้แพ้เขาไม่ต้องตั้งคณะทำงานหรอกครับ โดยศักดิ์ศรีเกียรติของอัยการแล้วเต็มที่ครับรับรองได้ไม่มีทางยอมแพ้ ถ้าพยานกลับคำศาลก็จะมองว่าพยานคนนี้ไม่น่าเชื่อถือครับ น้ำหนักพยานปากนี้จะเสียไป โดยเฉพาะถ้ากลับคำแล้วมาพูดเป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับ พยานปากนี้จะกลายเป็นพยานที่ไม่น่าเชื่อถือและจะตกไปจะเสียไป สาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้จำเลยติดคุกคืออะไรรู้ไหมครับ พอดีผมสังเกต ทหารอากาศคนหนึ่งนะฮะ ผมสังเกตทหารอากาศคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เก่งๆนะครับ ช็อกด่วน นะครับ รีบลบอ่านก่อนรีบลบชมก่อนรีบลบพวกนี้นะครับ มีการเอาเรื่องราวต่างๆตรงนี้เข้ามาในการทำคอนเทนต์นี่แหละครับคือการ เชื้อเชิญคือการทำให้เกิดความเสียหายต่อจำเลยได้ มีจ่าทหารอากาศคนหนึ่งครับน้องคนหนึ่งฮะ ทำคอนเทนต์ในลักษณะเป็นการอวยการเชียร์ ช็อกด่วนที่สุด อ่านก่อนถูกลบ นี่แหละครับคือการทำคอนเทนต์ในลักษณะที่อาจจะพาให้จำเลยเสียหายได้ แม้จะทำคอนเทนต์ลักษณะเป็นการอวย แต่มันเป็นการทำให้ศาลหรือสื่อ นะครับหลายๆคนที่ไปติดตามที่เขาเห็นเขาจะรู้เลยว่า มันไม่ธรรมดามันไม่ปกติ ทุกท่านครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องรอลุ้นในวันที่20ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับ อย่าไปมีใครมาบอกอีกนะครับว่ารู้ข่าววงในอีกแล้วนะครับ อย่าแสดงความโง่นะครับ รู้ข่าววงในมติเอกฉันท์อีกแล้วนะครับ คงไม่มียูทูบเบอร์หน้าโง่คนไหนที่ออกมาพูดอย่างนี้นะฮะ แล้วฝากไปถึงน้องจ่าด้วยนะครับน้องจ่าบางคน เลิกได้แล้วครับไอคอนเทนต์แบบนี้นะครับเลิกได้แล้วครับน้องจ่าครับ นะเปลี่ยนนะครับไอหัวข้อพาดแบบเนี้ย ด่วนช็อกสุดอันตราย ปื้ม โอ้เป็นบุญของนู่นนี่นั่นเลิกเถอะครับ การพาดหัวข่าวที่แบบดูแล้วแบบ นะครับมันดูแล้วมันไม่ค่อย work มันจะพาความเสียหายความเดือดร้อนไปหาคนที่คุณพยายามจะอวยนั่นนะครับ สวัสดีคุณโอภาสคุณวันใหม่นะครับสวัสดีคุณสวมักม่วนนะครับ คนลึกลับสวัสดีครับ คุณดูสิครับขนาดอัยการปรเมศ คุณดูสิครับอาจารย์ประมาณอาจารย์เดชา นะครับ แม้แต่อาจารย์อานนท์หรือแม้แต่ตัวผมเองซึ่งไม่ใช่เป็นอาจารย์หรอก มีแนวความคิดว่าน่าจะมีการลงมันก็มีโอกาสลง มันก็มีโอกาสลงครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นเรา มันอยู่ที่ว่าเราใช้ฐานข้อมูลตรงไหน นะครับนะอยู่ที่ฐานข้อมูลตรงไหนแต่ผมเชื่อ นิติวิทยาศาสตร์ ทนายชื่อดังอาจจะไม่เชื่อนิติวิทยาศาสตร์ และการพูดของทนายชื่อดังอาจจะบอกไม่มีคนเห็นไม่มีคนเจอไม่มีคนยืนยัน มันเหตุสงสัยมันก็ยกสิอันนั้นถูก แต่ ถูกไม่หมดเพราะว่าพี่ไม่ได้พูดถึงการเชื่อมโยงทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับให้กับพี่น้องประชาชนหรือ FC ได้ฟังด้วยไง มันก็เลยเกิดการตำหนิไง การมีความเห็นแย้งเวลาคอมเมนต์ใน ท้ายไลฟ์สดมันก็เลยออกมาในรูปของการต่อว่าต่อขานก็มีซึ่งก็เราก็ต้องยอมรับคำติและคำชม นะครับสำหรับตัวผมเองผมก็ยอมรับคำติและคำชมแต่ผมยืนหยัด ยึดมั่นในหลักความคิดของผม นะครับยืนยันเลยว่า หลักนิติวิทยาศาสตร์สามารถลงโทษจำเลยได้ และพิรุธที่จำเลย ได้เบิกความต่างๆนั่นแหละครับคือสะพานเชื่อมโยงไปเรือนจำพิรุธจากพยาน พิรุธจากอากัปกิริยาพิรุธจากการไลฟ์สด คุณอย่าคิดว่าทีมงานศาลอัยการเขาไม่ดูไลฟ์สด มันหมดยุคแล้วครับพี่ตุ๋ยที่จะไปอ้างว่าไม่มีคนเห็นก็ต้องยกฟ้องไม่จริงครับ ไม่มีคนเห็นไม่เจอ DNA ต้องยกฟ้องไม่จริงครับ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องวงจรปิดครับไม่จำเป็น มีหลายคดีที่ลงโทษคนกระทำความผิดได้ โดยใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถเชื่อมโยง วัตถุพยานหรือพยานหลักฐานต่างๆจนชัดเจน ศาลลงแน่นอนครับท่านไม่ต้องห่วง ศาลลงโทษแน่นอนครับ สวัสดีน้องวนิดาจ้าหายไปนะจ้า คุณดีเจโอ64คุณนุกสวัสดีครับ นะครับ ทุกท่านครับฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ 1,000 ท่านนะครับฝากกดไลค์สัก800พี่เกณรีสวัสดีครับนะฮะ ผมยังคงยืนยันกับทุกท่านแบบนี้ ว่าการเลื่อนคดี ไม่น่าจะเป็นผลดีกับจำเลยนะ การเลื่อนอ่านคำพิพากษาไม่น่าจะเป็นผลดีแสดงว่าศาลท่านตรวจละเอียดมาก ปกติถ้าจะมีการยกฟ้องเนี่ยการทำคำพิพากษาไม่น่าจะยาก แต่กรณีที่ ขอบคุณคุณเปียโนนะครับคุณทีโพนะฮะขอบคุณครับ นะคุณวรรณาสวัสดีครับขอบคุณครับ แสดงว่าท่านต้องเขียนอย่างละเอียดมากนะครับถ้าการเลื่อนอ่านคำพิพากษาตรงนี้เป็นผลไม่น่าจะดีในความคิดผม และเลิกคิดได้แล้วนะครับว่าเด็กเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง ถ้าคุณคิดว่าเด็กเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองคุณตอบคำถามผมสักสองข้อ ถ้าคุณคิดว่าเด็ก เสียชีวิตเอง กรุณา ตอบคำถามผมสักสองข้อ นะครับหนึ่ง แล้วเด็กตัดผมตัวเองได้เหรอครับ เด็ก สามารถเอาพระเอามีดเอากรรไกร รู้สึกว่ามันจะเป็นการรักษาของสัตว์ นะ เด็กตัดเองได้เหรอครับสอง เด็ก นอน นะครับถูกจัดท่านอนถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ ทุกท่านครับวางรองเท้าอย่างดีเลยครับ ตอบผมไม่ได้ครับ เด็กตัดผมตัวเองเพื่ออะไร แมลงสาบแทะโอ้ my god อยากจะหัวโขกทีวี ความคิดเห็นที่ว่าอุ้ยอาจจะมีแมลงไปกัดแทะเส้นผมเลิกได้แล้วครับ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์คือถูกสับด้วยวัตถุของมีคมของแข็ง เด็กทำไปเพื่ออะไรครับ ช่วยตอบผมทีครับ ถ้าบอกว่าเด็กเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองเนี่ย ตอบผมที เด็กถูกถอดเสื้อผ้า สติเด็กเขาไม่ดีเหรอครับไปถอดเสื้อผ้าแล้วไปนอนอยู่ตรงโขดหินตรงเนินดิน มันไม่มีหรอกครับเลิกความคิดนี้นะครับไอเหตุผลอวยไส้แตกไส้แตนเนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นนักกฎหมาย เราจะต้อง มีกึ๋นด้วยนะครับ นักกฎหมายไม่ได้สักแต่ว่าพูดเพื่อที่จะเอายอดวิวยอดไลค์นะครับ มันต้องมีกึ๋นมีมุมมองมีความคิด อันนี้แน่นอนครับ ผมไม่เชื่อว่าเด็กเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองครับ ถ้าเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองแล้วเด็กตัดผมหาพระแสงทำไมฮะ เด็กเดินตามหมา จะตัดผมหาพระแสงง้าวอะไรครับพี่น้องครับ นะฮะ ตอบแค่นี้ให้ได้แล้วค่อยมาบอกคนอื่นว่าเด็กเดินขึ้นไปเองตาย นะครับอย่าโชว์ความโง่เลยครับอย่าโชว์ความไม่ฉลาดเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเต้นมะเร็งกิงกองให้ดูครับ นะ